วิธีการฉีดใส่ยาจังไหนจังไหนโรคอันนี้เพราะว่าเขาจ้างหมอบ่ไหวแล้วเขาบ่มีเงิน เขาก็แนะนำว่าฉีดตัวนั้นตัวนี้
มานี้
รักษาตามอาการน่ะนะ
รักษาตามอาการ
คันมีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้
ครับสวัสดีครับพี่น้อง อีสาน ยูทูป มื้อนี้มานะครับติดตามเรื่องงัว พี่น้องที่ประสบปัญหาเรื่องโรคลัมปีสกิน ผมอีสาน ยูทูป นะครับก็มาติดตาม แล้วก็มาสอบถาม หลายๆท่านนะครับที่เจอปัญหา เกี่ยวกับโรคลัมปีสกินมื้อนี้ มีคำตอบนะครับเป็นแล้ว กะ รักษาหายได้นะครับมื้อนี้ สิหายได้ ด้วยยาหยังวิธีใดในการรักษาผมก็สิพาพี่น้อง ไปสอบถามเจ้าของ งัวเพิ่นนะครับว่าเพิ่นใส่วิธีใดนะครับไปนะครับไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมอีสาน ยูทูป นะครับติดตามเรื่องงัว ที่เป็นโรคลัมปีสกิน ก็อยากสอบถามนะครับว่า งัวเฮานี่เป็นมาแล้ว จักมื้อนะครับ
โอ้ยว่าสิเดือนหรอบ่
ประมาณเดือนแล้วเนาะ
2 เดือนเหรอ
เป็นจักโตอยู่นี่
เป็นเบิดสุโต
4โตนี่เป็นหมดเลยเนาะ
เป็นเบิดสุโตแต่ว่าเป็นห้นังแห้ง
โอ
บักน้อย
ตัวนี้น้อยเนี่ยเป็นหนักแห้งเนาะแน่เบิ่งอาการถือว่ารุนแรงกว่าหมู่ อายุเพิ่นจักเดือนละนี่
ประมาณ2 เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
2 เดือนกว่าๆอายุประมาณนี้แหละคืออายุที่อันตรายที่สุดกับโรคลัมปีสกิน แล้ววิธีรักษาเฮานี่ ใส่จั่งใดก่อนเบื้องต้นเลยล่ะ
ที่แรกให้หมอมาฉีดยาให้นะ
เฮาก็ให้หมอมาดูแลซอยเนาะ
บัดนี้พอเบิ่งแล้วมันบ่ไหวบ่มีเงินก็เลยฉีดเองบัดนี้
หมอเพิ่นมาดูแล
เทื่อเดียว
แรกๆ จักเทื่อก็
เทื่อเดียว
เทื่อเดียว
ฉีดยาให้
จักเข็ม
ตัวละเข็ม
ตัวละเข็ม ตัวละเข็มเข็มหนึ่งจักบาท
เข็มหนึ่งนี่เป็น แม่ใหญ่นี่มันฟัน500เลยเหรอ
หืม
เอา500เลยเข็มชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งสีดตัวน้อยบ่ก่อน
ฉีดแม่มันนี่
สีดแม่นี่บ่ก่อน
แม่ของบักน้อยๆ
นี่บ่แม่เพิ่นบ่นี่น้อยแม่ตัวน้อยๆนั่น
แม่น
เข็มเดียวนี่บ่500อีแม่มัน
เข็มเดียว2 เข็มแม่
2 เข็ม แล้วโรคนั่นตัวนั้นฉีดจักเข็มมัน
ลูกมันนั่นเจ้าของฉีดอย่างเดียว
โอ้ ซื้อยามาฉีดเองบ่
แม่น
ซื้อยามาฉีดเอง
ซื้อยานำสินเกษตร
ในร้านการเกษตรเขามียาให้แม่นบ่
แม่นแล้วก็โทรถามพวกกันพวกฟาร์มพวกหยังเขานำน่ะนะวิธีการฉีดใส่ยาจั่งใดจั่งใดโรคอันนี้เพราะว่าเราจ้างหมอบ่ไหวแล้วเราบ่มีเงิน เขาก็แนะนำว่าฉีดตัวนั้นตัวนี้
บาดนี้
รักษาตามอาการน่ะนะ
รักษาตามอาการ
คันมีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้
แล้วแม่เพิ่นนี่ฉีดเทื่อเดียวหลังจากหันมาเราก็ฉีดเองบ่แม่มันก็ได้
แม่น
ต้อง
ฉีดยา4-5เทื่อพุ่นเด้นี่แม่มัน
4-5 เทื่อนี่ตั้งแต่เริ่มเป็นมานี่ เราเว้นระยะการฉีดนี่จักมื้อเว้น
2-3 มื้อ
3 มื้อเว้น
3 มื้อ
3 มื้อเว้นก็ระยะประมาณเป็นเดือนแล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้ฟื้น 100% แล้วล่ะ
ถือว่าอาการดีบ่ดีขึ้นบ่นี่
ดีดีดี
ดีขึ้นแตกต่างจากเก่า
ขึ้นแล้วจะสิสมเลยเด้นี่เทื่อหนึ่ง
บ่ มัน เป็นสัตว์อะติเนาะ
แม่น
พร้อมสิสม
พร้อมสิสมแล้ว
แล้วเพิ่นนี่บ่เป็นบ่ก็มีเด็กน้อยเนาะมีอยู่หากบ่หลายเนาะนี่ครับอาการน้อยๆ
เป็นคือกัน แม่น ฉีดยาท่านกับแม่มัน
วิธีรักษานอกจากหมอมาฉีดหรือเราฉีดเองแล้วใช้ยา
ใส่ยาเขียวใบโพธิ์กอกนำแหน่
แบบพื้นบ้านเรานี่
แม่น
ยาพื้นบ้านเขียวใบโพธิ์แล้วก็มีหยังอีกบ่
บ่มีหยัง
เอาแต่เขียวใบโพธิ์
แม่น
ให้กินแบบกรอกเป็นน้ำ
กอกใส่ขวดกอก
ใส่ขวดกรอก หลายๆคนที่เพิ่นเป็น เพิ่นก็ใช้วิธีเอายัดใส่ในหน่วยกล้วย
แม่น
หลายๆคนเฮ็ดแบบนั้นก็มี
งัวกินกล้วยดีเขาก็
แม่น มีใส่หน่วยกล้วยมีใส่ในบักมี่ หลายๆคนที่เพิ่นเฮ็ด แล้วต้นน้อยๆมันนี่เพิ่น เจ้าได้ฉีด ต่อเนื่องบ่
ฉีดต่อเนื่อง
ต่อเนื่องจักมื้อเว้น
3 มื้อเว้น
คือกันกับแม่
แม่น
3 มื้อเว้น3 มื้อเว้น ยานี่มันเป็นยา รักษาประเภทแนวใดเนาะที่ไปซื้อมาฉีดนี่
พวกยาแก้อักเสบนะพวกเป็นสเตปพวกยาบำรุงพวกยาแก้แพ้ คันแมงวันตอมหลายเขาก็ฉีดยา ฆ่าพยาธิเพราะว่าแมงวันมันสิบ่ มากินเลือดมัน
มันโดด เราดูแลเรื่องพยาธินำเนาะ
แม่น ฉีดยาพยาธิภายนอกภายในนี่แหละ มันสิบ่ได้ มันแตกแห้งก็ฉีดยาแก้อักเสบให้มันแห้ง
นี่ครับพี่น้อง ผมก็ได้มีโอกาสพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับตัวนี้หมอบ่ได้รักษาให้เลยแม่นบ่เราฉีดเอง
แม่นเฮ็ดเอง บ่มีเงิน
มันหนักเนาะแต่ละโตที่เราอาศัยหมอเพิ่นก็ ราคาก็สูง
แม่น
เราก็
บ่มีเงินสิจ่าย
บ่มีเงินสิจ่าย นี่ครับพี่น้องผมให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลงทุนซื้อยาเบิด600-700
โอ้
เบิดคอก
คอกนี่บ่
แม่น
แม่เพิ่นนี่ก็เป็นหนักคือกันเนาะ โอ้ แต่ว่ากระตุ่มก็คือจังบ่ใหญ่แต่ว่าเห็นแผลแตกไปแน่เนาะ
มันสิหายแล้วนี่
มันเริ่มสิหายเนาะ
ตะกี้มันกระตุ้นในคอมันนี่ซ้ำแข้งนี่
มันบวมแม่นบ่
มันบวมมันตกลงนี่กระต่างมันนี่
ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ นี่ถือว่าอาการดีขึ้นเนาะมันตกเกล็ดเนาะ
แม่น
มันแห้งเนี่ยเริ่มแห้งนี่นะ
มันแห้ง
แต่ก่อนนี่มันเป็นตุ่มบวมๆขึ้น
แม่น
ท่อฝ่ามือเลยบ่เป็นตุ่มโน่นแม่นบ่
แม่น แม่น
นี่ถือว่ามันยุบเลยนี่
มันเปื่อยบัด เปื่อยก็ฉีดยาแก้อักเสบให้ มันก็แห้งเข้า
แล้วก็ยังเห็นได้แหละไปเฮาทายาแหล่นำบ่
แม่นเอายาแหล่ฉีดใส่
ยาแหล่ที่สีที่นำ
ตัวมันเปื่อยอย่างแมงวันนั่น
ก็คือจังในสื่อในหยังก็เบิ่งลักษณะ แต่ละคนที่เขา รักษาเขาก็ใส่มาดใส่น้ำมันพืช
ตัวนี้ก็
คอกนี่ได้ใส่บ่
บ่
บ่ได้ใส่
มีแต่ฉีดยาอย่างเดียว
ฉีดยา ในลักษณะฉีดยามันแห้งเนาะ
แม่น
คือจังมันแห้งลงแห้งลงนี่
ยาเพนสเตียบนี่มันสิรักษาแผลมันสิแห้งเขาเลยแม่น
เพนสเต็ป ถ้าเขาไปร้านเกษตรนี่เขาสิจัดให้เฮาเลยบ่หรือจังได๋เฮาบอกอาการเขาฮู้จักเนาะ
แม่นแม่น เขาถามมาเลยว่างัวเป็นหยัง
อ๋อ
รักษาตามอาการเขาก็ถามเขาสิเอายาหยังบัดนี้ เขาบอกว่ายาบำรุงยาแก้อักเสบยาแก้ไข้ยาแก้แพ้
คือไปร้านเกษตรนี่เขาสิจัดให้เลยเนาะ
แม่นร้านสินเกษตร
ว่า แต่เฮาบอกตามอาการเนาะ
แม่น แต่ว่าเขาฮู้แล้วล่ะซุมื้อนี้ยาจนขายบ่ทัน
เอาซื้อพ่อหยังก็ ฟาร์มคอกนี่
พอสุขี
พ่อสุขีบ้าน
หนองทับ
หนองทับ ตำบลเกาขาม
ตำบลเกาขาม
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องนะครับ
แมงวันก็ว่าซื้อยามาฉีดว่าสิหนีก็คือเก่า
เอามีหยัง อยากสะท้อนใน กลุ่มเลี้ยงงัวนี่ครับ สะท้อนไปหาผู้ที่มี ส่วนรับผิดชอบส่วนเกี่ยวข้องนะครับอยากให้ดูแล จั่งใดแหน่เนาะบ่ครับ
อยาก เอานำผมบ่
ครับ
ผู้มีงัวหลายอยากให้ฉีดยาเป็นขั้นแรก
อืม
ยาบ่อึดเขาสิบอก
อืม
ในเพจในหยังในฟาร์มเขาสิบอกเบิด
อ๋อ
วิธีการฉีดขอให้ฉีดเป็น
อืม
คันให้มาจ้างแพทย์นี่ บ่แม่น คันงัวหลายหนูอื่นก็แล้วกันล่ะ
อืมแล้วเรา อยากสะท้อนไปฮอด หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องอยากให้ดูแลทั้งฟาร์มงัวผู้เลี้ยงงัวนี่จั่งใดแหน่เนาะ
หาวัคซีนนั่นละ
อืม
มาฉีดเร็วๆ
มา
เร่ง อันนี้มีแต่มีวัคซีนเอกชนมี
อ๋อแต่ในหน่วยงานของรัฐนี่
บ่ทันมา
บ่ทันมาและอยากให้ดูแล มากกว่านี้บ่
อยากเห็นเบิ่งดีๆกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันงัวมันเป็นหลายแห่งแล้วเดี๋ยวนี้
นี่คือเสียงสะท้อนจาก พี่น้องที่เลี้ยงงัวนะครับอยากให้มีการดูแลมากขึ้นกว่านี้แน่นะครับนอกจากฉีดวัคซีนป้องกัน ที่เคยผ่านมานะครับก็อยากให้มีการ รักษาดูแล พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงงัว มากขึ้นกว่านี้อีกครับผมนี่คือเสียงสะท้อนจากเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกนะครับ ถือว่าอาการหนักตัวหน่อยๆนะครับโอ้ย ผมอีสาน ยูทูป ก็พยายามติดตามนะครับ พี่น้องครับถ้าผู้ใดนะครับที่ได้เบิ่ง คลิปนี้นะครับจากช่องอีสาน ยูทูป แล้ว ถ้ามีความรู้นะครับหรือว่าประสบการณ์ผ่านมา รักษาหายดีขึ้นนะครับก็ซอยคอมเมนต์มานะครับเด้อ ซอยคอมเมนต์มานะครับถือว่าเป็น วิทยาทานนะครับซอยกันดูแลกันเห็นใจกันนะครับผู้ที่ ประสบปัญหาเรื่อง งัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับซอยกัน รักษาซอยกันดูแลนะครับ ถือขอกไผก็บ่อยากให้เป็นนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นแล้วมันกับ เกือบเบิดกูโตเนาะพอเนาะ
เบิดซุโตเลย
มันเข้าขอกหนึ่งขอกหนึ่งแล้วมัน เป็นจนหมดจังได้ออก นะครับถ้าเรารักษาท่านก็ดีไปจังหนึ่ง ถ้ารักษาบ่ทันนี่ก็โอ้ยลามไป ก็หลายๆท่านที่ผมเห็นในคลิปในสื่อนะครับ บางตัวก็ตายก็มีเนาะ
ตายก็มี
ตายบางเจ้าบางคอกตาย
ตัวน้ำยืนบ่ทันตาย
แต่ว่าอยู่พื้นที่ของอำเภอน้ำยืนนี่ยังบ่ทันมีตัวตายเด้อพี่น้อง ก็ เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังนะครับ แถวน้ำยืนนี่บ่ทันมีตัวตายบ่ทันมีตัว
มันมีตัวตายอยู่
บ่ทันมีนะบ่ทันได้ยินข่าวว่าจังใดเด้ ก็มีแต่ทางอื่นเห็นเขาลงกันเอาแมคโคร จกแล้วก็ถมกันแซวซะนะครับ
ในหำมันจนเปื่อย ควร
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าคลิป นี่มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อฝากกด Subscribe นำอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับ ก็สิพยายามนะครับ หาวิธีแก้ไขและรักษาซอยกันนะครับ พี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มานะครับเด้อซอยกันรักษา ซอยกันดูแลนะครับเพื่อให้โรคลัมปีสกินนี่หายเร็วๆนะครับ เหลือตนกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับพอสุขี อาการเบื้องต้นที่เฮาควรระวังในการสังเกตงัวเฮานี่ว่ามันสิเป็นโรคลัมปีสกินนี่ให้เฮาสังเกตจังไดก่อนจุดแรกเลย
สังเกตตัวงัวมันสิเป็นตุ่มขึ้นมา ก็เป็นตุ่ม2-3ตุ่มนั่นให้เฝ้าฉีด
ตุ่มลักษณะมันเป็นขนาดใดเนาะตุ่มมัน
ซ้ำโปรตีนซ้ำโปรมือนี่ล่ะ
เฮาอย่าเพิ่งสลาใจว่าสิเป็นตุ่มยุงธรรมดาบ่แม่นเนาะ
บ่
โอ้
อันตราย
ครับพอสุขีครับมื้อนี้ผมอีสาน ยูทูป ก็ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลา ให้คำแนะนำและอีสาน ยูทูป ขอบคุณพอสุขีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ